สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไรในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่ตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ฟู เป็นพลังงานของความสุข ความมีอิสระ หรือการที่คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นก็ได้นะคะ อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากไปไหนก็ได้ไป เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำตามความฝัน ทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะ ก็เป็นราศีที่กำลังจะสมหวังในการใช้ชีวิตนะคะ Kings of Cups Eight of Swords นะคะ ชัยชนะ ที่กำลังจะบังเกิดขึ้น เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ 9 ดาบ Chariot 4 เหรียญ 8 ถ้วยนะคะ 10 เหรียญค่อนข้างดีมากๆ Page of Cups เป็นพลังงานในเชิงบวกที่จะส่งผลดีกับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นราศีที่มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ มีอำนาจในการสั่งการ อำนาจในการตัดสินใจ ได้เป็นเจ้านายตัวเอง มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่คุณยอมทุ่มเท มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำ มีโอกาสที่คุณจะไปได้ดีนะ กับเส้นทางชีวิตนะ หรือทางเลือกที่คุณกำลังเลือกเดินอยู่นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำธุรกิจของตัวเอง หรือทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองเนี่ย เราต้องวางแผนให้ดีก่อนอย่างเช่นถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือน อยากมีกิจการของตัวเอง อยากเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ เราลองทำเสริมควบคู่กับงานประจำของเราก่อนก็ได้ ดูซิว่ามันจะไปได้ดีไหมนะคะ ถ้ามันไปได้ดี มีโอกาสเติบโตก้าวหน้านะ เราค่อยมาทำแบบทุ่มสุดตัวก็ได้ ก็ยังไม่สายนะคะ บางทีเราอาจจะต้องลองผิดลองถูก ลองที่จะลงมือทำก่อน ก็จะทำให้เราได้รู้นะว่ามันใช่สำหรับเราไหมนะคะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะ ก็พยายามค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อนนะคะนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการแน่ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปหน่อย แล้วก็เป็นราศีที่เหมือนจะได้ออกจากกรอบ ออกจากเซฟโซน อะไรที่เราเคยกลัวในอดีตนะคะ เหมือนเราจะไม่กลัวอีกต่อไป กล้าคิดกล้าทำมากขึ้น หรือความผิดพลาดที่มันเคยเกิดขึ้น มันก็สามารถเป็นบทเรียน เป็นบททดสอบที่ดีสำหรับคุณได้ ทำให้คุณเหมือนมีความเก่ง มีความเชี่ยวชาญ ไม่ทำผิดพลาดอีกต่อไปนะคะ อย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วนะว่าสิ่งนี้มันต้องทำอย่างไร ทำแบบไหนถึงจะไม่เกิดความผิดพลาด ก็เป็นบทเรียนที่สอนเราได้ดีมากๆนะคะนะก็ถือว่าเป็นพลังงานของการได้ปลดปล่อยสิ่งไม่ดีหรือปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความเป็นอิสระ หรือการได้มีความสุขกับสิ่งที่ทำบางท่านอาจจะเจองานที่ทำแล้วมีความสุขก็ได้ เป็นงานที่คุณถนัดมีความชอบ ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบเราจะทำสิ่งนั้นออกมาดี ไม่เครียดไม่กดดันด้วยนะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะ ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไป คือทุกคน ย่อมมีแพลนนะคะ อยากจะเดินทางไปเที่ยวที่นั่นที่นี่นะ เห็นสวยดี เห็นในที่เขารีวิวแล้วก็อยากไปนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปนะ จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณปรารถนา คือต้องเอาตัวเองออกไปเที่ยวไปรับพลังบวกบ้าง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี จะได้มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงใจพลังใจ แล้วก็กลับมาต่อสู้ฝ่าฟันกับการทำงานอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่จะมีเรื่องของการได้พักผ่อนหย่อนใจ หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทางก็ได้ เดินทางไปเที่ยว หรือไม่ก็อาจจะไปพบญาติผู้ใหญ่นะคะ ไปพบเพื่อน มีการพบปะ พบปะเพื่อนฝูง หรือมีการเข้ากลุ่มเพื่อทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสำเร็จ หรืออาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีมากๆ รวมถึงชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้ตำแหน่งด้วยนะคะ หากคุณทำงานมาอย่างยาวนาน ก็ย่อมที่จะคาดหวังนะเรื่องของตำแหน่งงาน มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทนะคะ มีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถ หรือเราได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็น อาจจะช่วยสนับสนุนโปรโมทเราทำให้เราเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ รวมถึงช่วงนี้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณเจอมันกำลังจะผ่านพ้นไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เรายังคงต้องเจออุปสรรคปัญหามากมาย ขอให้คุณเข้มแข็งนะกล้าคิดกล้าตัดสินใจมากขึ้น ในบางสถานการณ์เราจะโลเลหรือกลับไปกลับมาไม่ได้ เราตัดสินใจทำในสิ่งใดไป ก็ขอให้มุ่งมั่นกับสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็อย่านึกเสียใจกับสิ่งที่เราได้ลงมือทำไป เพราะว่าเราก็ได้ตัดสินใจแบบเต็มที่ทำดีที่สุดแล้วนะคะนะก็ขอให้มุ่งมั่นกับสิ่งที่เราทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็มีดวงของชัยชนะด้วย หากมีเรื่องของการแข่งขันนะคะ แข่งขันกีฬา แข่งขันการสร้างผลงาน แข่งขันการสอบก็ได้นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นผู้ชนะนะคะ ได้รับเหรียญรางวัล ได้รับคำชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็เป็นราศีที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพรอวยชัยให้คุณทำสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จ หากคุณกระทำความดีมาโดยตลอดนะคะ ไม่คิดร้ายกับใครนะอยู่ในเส้นทางที่ถูกที่ควร ไม่หลงผิดทำสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยดลบันดาลให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยประสบความสำเร็จราบรื่นมากขึ้น เจออุปสรรคใดๆก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ ก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมานี่แหละ แต่ในทางกลับกันถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีไว้ ก็ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่จะอยู่เคียงข้างเราได้ ก็ขอให้ยึดมั่นแล้วก็ศรัทธากับการทำความดีไว้นะคะ แม้ว่าการทำความดีอาจจะไม่มีใครเห็นเหมือนปิดทองหลังพระ แต่เราก็อย่าไปคาดหวังนะว่าทำดีแล้วเขาจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเรา เขาจะต้องตอบแทนสิ่งดีๆกลับมานะ เพราะถ้าเขาไม่ตอบแทนมันก็อาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ จนไม่อยากจะทำดีต่อไปก็ได้นะคะทำดีด้วยใจจะดีกว่านะทำดีแล้วคนที่มีความสุขมันก็คือตัวของเราเองนะคะ แล้วผลที่ดีจะตามมา มันก็จะมาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหาหรือไม่ต้องไปเรียกร้อง แต่จงเชื่อเลยว่าการกระทำความดีก็จะนำพาสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอย่างแน่นอนนะคะ ยามที่ชีวิตตกต่ำแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนได้รับความช่วยเหลือนะคะเหมือนถูกดึงออกมาจากสิ่งไม่ดี แล้วก็นำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ในบางสถานการณ์ที่คุณต้องเจออาจจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ บางอย่างมันก็อยู่เหนือการควบคุม เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป ต้องปล่อยวางกับบางเรื่อง ที่เราไม่สามารถจะไปบังคับอะไรมันได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไปในทางที่ควรจะเป็นนะ เพียงเท่านี้เราก็ไม่เครียดไม่กดดัน เราก็จะมีความสุขมากขึ้นกับการใช้ชีวิตได้นะคะ เราก็ต้องปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่าง หรืออย่าไปสนใจกับสิ่งที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตนะ เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ อย่างเช่นคำพูดดูถูกดูแคลน หรือคนที่คิดลบกับเราก็ตามนะคะ อย่าไปใส่ใจ เรามาโฟกัสกับเป้าหมายของเรากับสิ่งที่เราทำมันจะเป็นประโยชน์มากกว่า อย่าไปเสียพลังงานชีวิตกับคนเหล่านั้นนะคะ ใครจะด้อยค่าเราดูถูกเราช่างเขา เราจงเห็นคุณค่าในตัวของเราก็พอแล้วนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง ใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะดีมากๆ ก็จะเหมือนไพ่ฟูนะคะนะก็มีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว หรือบางท่านอาจจะเดินทางไปทำงานก็ได้ ไปเหมือนมีภารกิจต้องไปพบลูกค้าไปเสนองาน ไปติดต่องานในที่ต่างที่ต่างถิ่น จะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ ได้งานได้เงินนะได้ลูกค้ากลับมาด้วยนะคะ ได้รับข้อตกลงที่ดี หรืออาจจะใช้เงินซื้อรถคันใหม่ก็ได้นะคะ ได้รถคันใหม่มาแทนคันเก่าหรืออาจจะเป็นรถคันแรกของใครหลายคนก็ได้ ซื้อมาเพื่อมาทำมาหากิน หรือเพื่อความสุขสบายของตัวเรา แล้วก็คนในครอบครัวก็ได้นะคะ ก็มีดวงของ การได้รับทรัพย์สินนะที่เป็นของตัวคุณเองที่มันจะสร้างผลประโยชน์ที่ดีให้กับคุณ หรือไม่อาจจะเป็นการลงทุนอะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ ก็มีโอกาสนะที่สิ่งที่คุณลงทุนไปนั้น มันจะออกดอกออกผลนะออกกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ แต่การลงทุนในสิ่งใดนั้น ก็ดูที่มันไม่เสี่ยงเกินไป แล้วก็เราพอมีความรู้มีความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นบ้าง อย่าไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะคะ เพราะว่ามันดูเสี่ยงเกินไป แม้ว่ามันอาจจะให้ผลประโยชน์ที่เยอะนะ แต่ก็มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราไม่มีประสบการณ์มันก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่ ดังนั้นนะเลือกทำเลือกลงทุนในสิ่งที่เราถนัดหรือมีความรู้จะดีกว่านะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีเมถุนนะแล้วก็มีดวงโดดเด่นในเรื่องของอสังหาด้วยนะคะเนี่ยดวงของที่อยู่อาศัยอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัย โยกย้ายแล้วดีขึ้นนะคะ เหมือนเราได้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนดวง เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่มันมีความสุขอย่างเช่นเราอาจจะย้ายไปในสถานที่ที่มันดูใหญ่ขึ้น มีความสุขสบาย ใกล้ที่ทำงาน ใกล้กับครอบครัวก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะได้โชคลาภจากที่อยู่อาศัยก็ได้โชคลาภที่เหมือนเราพอไปอยู่แล้วก็อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีโชคมีลาภเกิดความเฮงความปัง หรือไม่บางท่านอาจจะกำลังประกาศขายพวกอสังหาต่างๆ บ้านที่ดินคอนโดมีเกณฑ์ที่จะขายได้นะคะ ได้เงินก้อนโตจากการขายอสังหา หรือโชคลาภจากมรดกตกทอด อาจจะได้ไป สืบทอดกิจการของครอบครัว ได้ไปสืบทอดเรื่องของภูมิปัญญาหรือทักษะอะไรต่างๆ ที่เราสามารถนำมาประกอบอาชีพก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะ อย่างเช่นได้สูตรทำอาหารนะที่เป็นสูตรส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น เราก็เอามาเหมือนสร้างอาชีพให้กับเราก็ได้นะคะ เหมือนเป็นมรดกนะทางภูมิปัญญาที่ได้ส่งทอดมาให้กับชาวราศีเมถุน แล้วก็เป็นดวงที่คุณจะมีเสน่ห์ด้วยนะคะทำอะไรก็ดูดีดูมีออร่า มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะทำให้เราได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องของงานในเรื่องของการหาเงินด้วย แล้วก็เสน่ห์ ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณเข้ามาจีบเข้ามาคุย ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆ หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคะ ก็เป็นความรักที่ มันดูมั่นคง แล้วก็ดูมีอนาคตร่วมกันด้วย บางคู่อาจจะกำลังช่วยกันทำมาหากินเพื่อซื้อนะคะ เก็บเงินไว้ซื้อที่อยู่อาศัยร่วมกันก็ได้ เพราะว่ามีติดอยู่กับไพ่10เหรียญนะคะ เป็นบ้านนะหลังใหญ่รวมถึง อยู่ใกล้กับไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะ เป็นเสน่ห์ที่จะดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็ เสน่ห์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะ ก็มีหลายเรื่องเลยที่คุณจะสมหวังทั้งเรื่องของการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็น หากคุณปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไร คุณก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ได้ปลดล็อกจากสิ่งไม่ดี แล้วจะมีชีวิตที่มีอิสระ อยากทำอะไรก็ได้ทำนะ เหมือนได้ทำตามความฝัน ทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ทำให้คุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้คุณกระทำแต่ความดีไว้นะคะ เกาะแห่งความดีนี่แหละ ที่จะช่วยกันสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้ศัตรูหมู่มารนะ สิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะ แล้วก็มีดวงของการได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ที่มันจะบ่งบอกถึง ความมั่นคงในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต เงินทองไหลมาเทมา คนรักคนเมตตา เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ